สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้เราจะไปน้ำตกตาดกวางสีกัน อันนี้เรากำลังแว้นมอเตอร์ไซค์อยู่นะจ๊ะทุกคน อันนี้คือเส้นทางของเราก็คือ เป็นถนนลาดยางที่เหมือนไม่ลาดยางนะทุกคนก็คือมีความลูกรังแล้วก็ มันเป็นปุ่มๆใสๆก็ต้องขับช้านิดนึงเพราะว่ามันจะสไลด์นะจ๊ะทุกคน แล้วก็เราจะไปอย่างนี้ประมาณ 21 กิโลเดี๋ยวเราจะไปเจอกันที่น้ำตกเลยหรือว่ามีไฮไลท์อะไรเราก็จะถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะจ๊ะทุกคน สองข้างทางก็เป็นธรรมชาติเขียวขจีงดงาม ไปกันดีกว่าก็อันนี้คือวิวสองข้างทางนะทุกคนเต็มไปด้วยภูเขา และป่าไม้สวยงาม ถนนเราเริ่มดีขึ้นเหมือนมีการราดยางมะตอยนิดนึง ไปกันจ้า เหมือนเรากำลังขึ้นเขาอยู่ เหมือนเรากำลังเล่นเกมมาริโอมีด่านให้แบบว่าผ่านไปด้วยอยู่ๆก็มีรถตักกลางถนนไปกัน มีสะพานอุ้ย หลุมค่ะ สวยงามโอ้แต่ถนนไม่สวยงามอ่ะ อุ้ยมีนาข้ามบันไดด้วยทุกคนอุ้ยมีตุกกระต๊อบกระต๊อบอุ้ยเนี่ยมันเป็นคาเฟ่เป็นคาเฟ่ปะอ๋อที่เราบอกว่า Food in Drink ปะโอ้ยใช่สวยงามทุกคนคาเฟ่เก๋เก๋ ก็มีเวลาเนาะ นั่งชิลนี่ เออ มีหญ้าอ๋อคือมันเกี่ยวหญ้าเป็นระเบียบข้างเดียวใช่ไหม หรือขี้เกียจไปแล้วรออยู่ตรงนี้ วิวสวยงามมากทุกคนเราใกล้จะถึงแล้วอีกประมาณ1 กิโลกว่า หนทางก็คือฉันนึกว่าฉันเล่นเกม Elden Ring มีแบบ อุปสรรคตลอดทาง มีน้องผีเสื้อด้วยทุกคนเห็นเปล่า นี่แล้วเราก็จะมาถึงทางเลี้ยวเข้าน้ำตกของเรานะทุกคน ตรงไหนนี่เหรอ อ๋อก็เลี้ยวนี้ ไปอีกนานปะ ไปกี่โล และแล้วเราก็มาถึงแล้วจ้า ถึงป้ายเนาะแต่อุทยานอยู่ไหน ไปกัน นี่ไงถึงแล้วใช่ไหมทุกคน เบลมีตังติดตัวปะเนี่ย เขาให้เราจอดไหนอะไปขึ้นไปเลยปะ จุดจอดรถ โอ้ ถึงแล้ว โอ้ นี่เราถึงที่ซื้อตั๋วกันแล้ว เราไปซื้อตั๋วกันดีกว่าทุกคน ค่าตั๋วก็คือคนฉิมลาวก็น่าจะคนลาว 20,000 foreigner 60,000 กีบ 60,000 กีบมันกี่บาท ไม่แน่ใจ แล้วก็มี children ก็เข้าฟรีนะจ๊ะทุกคน เจ๊เอ๋มายืนให้ต่ำกว่า 120 เลย นี่ไงน้อง น้องเข้าฟรี ได้มาแล้วจ้า นี่คือตั๋ว เรากำลังนั่งรถกลับเข้าไปที่น้ำตกกันนะทุกคน เดี๋ยวเจอกันที่น้ำตก ที่ไหน ที่นี่เหรอ
เออ เป็นเด็กลาว ลุงเจ้าของร้าน
ถึงแล้วทางเข้าน้ำตกตาดกวางสีทุกคน นี่ ไปกันเลย โกโก้ โกโก้
ควายบาดเจ็บ
ไปกันค่ะทุกคน นี่คือทางเดินไปน้ำตก เราเลือกทางเดินที่สวย แต่อนาถหรือเปล่าไม่รู้ ไปกัน มีน้องหมีควายด้วย Hello อุ้ย อันนี้เหมือนหมาพันธุ์นั้นเลยอะ หมาพันธุ์ปักกิ่งอะ หมาจักรพรรดิที่มันตัวใหญ่ๆ อะ นอน
อะไรนะ ยังเหลือแผ่น